หนึ่งหนึ่งไหมไอ้ไก่
อะไรครับพี่
First blood.
สวัสดีครับท่านผู้ชมคนใดทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง PJ Excel เช่นเคยนะครับ เออในวันนี้นะครับผมก็จะทำเฮ้ยผมก็จะ ทำการปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็จะไปตบเด็กเกียร์นะครับมันมาท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับไปดูนะครับมันจะเป็นยังไงไป
หนึ่งหนึ่งไหมไอ้ไก่
อะไรครับพี่
หนึ่งหนึ่งไหม
พี่จะสร้างเหรอครับ
มึงอะสร้าง
ได้ครับพี่ได้ครับ ยิงหัวหรือว่ายิงตัวครับพี่
หัวครับน้อง ยิงเป็นแล้วปะ
อ๋อ ได้ได้ครับพี่ผมไม่โหนนะ
เจน้อง
ได้ได้ครับพี่
โอ้ท่านผู้ชมเขา rank Diamond สามเลยนะผมจะสู้เขาไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำการสร้างห้องก่อนเลย นี่เจผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่อนให้เขาก่อนนะครับท่านผู้ชม สามเกม ตัวละครไม่ต้องมันจะได้ไม่เสียเปรียบกัน เออ เอาอะไร แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม มาครับ ยิงหัวเราครับพี่ ยิงหัวเราครับพี่ ไม่ตอบแม่งเลยจะได้ลีลาลุย เดี๋ยวผมจะทำการอ่อนให้เขาก่อนนะครับท่านผู้ชม ฮ่า
อุ้ยผมลืมเอาเอ้กระเป๋าออกว่ะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาผมเปิดไหม ผมจะอ่อนให้เขาก่อนนะสักเกมหนึ่ง ผมจะแก้กันตัวเขาก่อนนะ เอ๊ะยิงหูได้ เสียงลงอีกก่อน เสียงดังเกินไป อ่าเจอเจอผมแน่
เย็ดเย็ด เย็ด เอ้ย
First blood.
หืม โคตรโหดโอ้โห ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ครับผมจะอ่อนให้เขาสักสามเกมพอ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
เอ้ยเขาสอนดูตั้งค่านี้ ผมว่ามันอยู่ที่คนนั่นแหละผมว่าตั้งค่า ผมว่ามันแล้วแต่คนอ่า แต่มันก็แล้วแต่คนจะเชื่อนะเนาะ ก็ไม่ห้าม โอ้เอ้ยเขาเล่นปืนนี่ขี้โกงอ่ะ นี่
First blood.
คนนี้คมจริงคนนี้คมจริง ได้เวลาที่เราต้องเอาจริงแล้วนะครับท่านผู้ชม เจอกูเนี่ยกูบอกเลย เมื่อกี้กูอ่อนหน้าเฉยๆ ไม่อยากจะโม้ ฮ่าฮ่า มันเป็นการวอร์มนะครับท่านผู้ชม ผมแพ้สีตามเป็นการวอร์มเฉยๆครับรอดูครับผมเอาจริงแล้ว ก็มาดี ก็มาดีครับ เฮ้ยโดนหัวไม่ตายอ่ะ
First blood.
เฮ้ยขอโทษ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  I'm sorry I'm sorry พอดีปืนพี่มันแรงอะน้องโทษที ยิงตัวก็ตายไม่จำเป็นต้องยิงหัว ผมขอโทษนะครับพี่พี่นิกกี้เออเมื่อกี้ผม ปืนผมแรงไปหน่อยนะโทษทีโทษที โทษทีพอดีปืนผมแรงครับท่านผู้ชม ดูต่อไปนี้ผมจะยิงแต่หัวแล้วนะ ถ้ายิงตัวผมหน้าขาว
หน้าขาวลง story ให้เลย ผมไม่น่าปรับแบบวิ่งช้าเลยลืมไปกลัวดำมา เขาแอบอะท่านผู้ชม อย่าเล่นนั่นดิ ขี้โกงอะท่านผู้ชมขี้โกงอะ เออ ไอเกม ยับแป๊บนึง ยังเฮ้ยเจาะเจาะ กินเล่นลิ้นเลยซะได้ ยาแป๊บนึงครับพี่นิกกี้ นี่มันเป็น โกงแมงซะบ่เล่นระเบิดใช่ไหมท่านผู้ชม เอาใช่ไหม First blood. โทษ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 เพื่อนโทษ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  sorry sorry โอ้เขาไม่พันยาผมไม่ผิดนะเขาไม่พันยาเองอะ ยาก็มีไม่พันอะ อย่ามาโทษผมนะครับท่านผู้ชม เขาไม่พันยาเองเขาผิดครับผมนี่ ซื้อระเบิดไปเผื่อ เผื่อได้ใช้ค่ะ ผมนี่แหละครับโหดที่สุดในเกม Free Fire แต่ไม่น่า Free Fire ไม่มีใครโหดกว่าผมอีกแล้วเอาเถอะแลมบงแลมโบ้ ผมนี่ระดับ pro player เขาไม่อ่อนให้ผมบ้างเลยลืมบอกว่าลืมบอกให้เขาอ่อนให้ผมบ้าง นี่มันคม เออขอโทษครับพี่หมดด้วย ผมขอร้อนแล้วครับตอนนี้ ใช่ไหมเจาะ คุณเจ้าใช่ไหม พี่ทำไมไม่ตายวะ First blood. มาดิ ขอโทษนะครับทำไมหรอ ยังแม่งเลยสู้ไม่ไหวกูจะเกลียน ไอ้ลำนี้ไอ้ลำก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่มี skill ตัวละครก็แค่ระเบิดหมดแค่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะ จะถึงสี่ร้อย sub แล้วช่วยเป็นคนติดตามให้ผมหน่อย เอาไปตรงไหนวะปกติต้องมาตรงกลาง เป็นไฮไลท์ไม่เป็นไรผมนี่อันอันอันเด้ออันเด้อ ดูดิเขาแอบครับท่านผู้ชม ไปไหนของเขาวะ First blood. แอบได้ได้เจอกู ที่นี่มันเหลี่ยมแต่เลย ผมหัวร้อนครับท่านผู้ชม เจ็บเนี่ยแต่ได้ที่นี่มันเหลี่ยม ได้กูจะไม่เป็นสายฟรีต่อไป ได้เวลาแล้วครับท่านผู้ชม เขาเหลี่ยมผมอะครับท่านผู้ชมเขาแอบอะ ถ้าเมื่อกี้ไม่แอบนะผมชนะแล้ว เจอผมเนี่ย โอ้ยเห็นที่เกมจะจบเร็วๆใช่นี่ ผมโหด มาดิผมโหดนะครับทำไมโหด ทางใครทางมาละ ไม่ใช่นี่ไม่เหลี่ยม เรียกปืนนี่อ่ะท่านผู้ชม มึงเจอกูเนี่ย ใช่นี่ไม่เหลี่ยม ไม่เล่นละไฮไลท์สัตว์ตัวแม่งเลย ทุกคนเป็นพยานผมเลยนะครับเขาเล่นระเบิดผมไม่ได้เล่นก่อนเลยนะย้อนคลิปไปดูได้ ใช่แม่งขี้แอบจัดเลยโอ้ไม่ไหวเลย ตั้งน้ำหาเลยวะ
First blood.
มาดิอดัมก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย แอดมาละกัน โหดเกินอ่ะโทษทีทำไมเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ด่าตัวเลยนะย้อนกลับไปดูก็ได้ เหมือนซ้ำเติมเหมือนพูดซ้ำเติมตัวเองนี่แหละครับท่านผู้ชม ย้อนกลับไปดูเลยไม่มี เป็นไงครับท่านผู้ชมผมโหดไหมล่ะ สำหรับใครที่อยากเอ้ยสำหรับใครที่สนใจเข้า clan เอ่อแบ็คโฮนะครับท่านผู้ชมก็ clan เวลสองนะครับก็คนเข้าได้ยี่สิบคนเองยังไม่ได้ทำอัพอะไรเลย ก็ตอนนี้หาตังค์อยู่ เขาแอบอีกแล้วครับท่านผู้ชม จะแอบไปไหนวะเนี่ย ผมจะแพ้ไม่ได้นะครับท่านผู้ ชมไอ้เจ้านี่อย่ามาด่าผมเยอะนี่สัตว์ชอบผมด้วยผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษ คนนี้โคตรโหดครับท่านผู้ชมผมจะแพ้มันไม่ได้นะ อุตส่าห์ตัวเขาแพ้นี้ก็ไม่เอานะ ไอ้เหี้ยเราจะแพ้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เราจะชนะไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ อะไรก็กดติดตามเนาะ ไม่ต้องกดติดตามก็ได้เข้ามาดูเยอะๆ ทีนี้ผมก็มีกำลังใจแล้วนะ ขอให้ผมได้อย่างเดียวเลยกดดันมาก ขอให้ผมหน่อยพี่นิกกี้
ยิงหัวหัวเดียวแอคใหญ่เลยนะเราเนี่ย ก็คมอ่ะครับทำไมเหรอ ผมมีแววว่าจะชนะ ค่ะ ยังไงก็ต้องชนะแหละครับท่านผู้ชมถ้าเอ้ยถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ก็แปลว่าผมชนะ ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าชนะอยู่ดี อะไรของผมวะเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากมาทำคลิปด้วยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทิ้งยูดีไว้ด้วย ไม่งั้นก็ add เอ้ยเออ add เฟซผมมาได้นะครับใต้ขอเอ้ยใต้ใต้ข้างล่างคลิปเออจะพูดเขีย เขาเริ่มอัดตัวผมแล้วว่ะ ไม่ตาย
First blood.
มาดิมาดิโอ้โหนะครับทำไมเหรอโหดกว่านี้มีอีกเลยดูดิปืนโจ มึงอะ พี่นิกกี้ พี่นิกกี้ครับทำไมโหดจังเลย
สี่พันสอง
ทำไมไม่โหดเหมือนที่พูดเลยอะครับพี่นิกกี้
แรงแดงได้เอ้ยแรงแดงสองดาวได้แค่นี้อะน้อง
โอ้ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ